สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้เริงสารแล้วก็กระดาษแดงรวมถึงปริศนาแม่เพ็ญนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เริ่มกันที่ปริศนากระดาษแดงนะครับปริศนากระดาษแดงงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามภาพนะครับ ก็จะเป็นภาพของแม่ไก่ ถ้านำไปเทียบกับคำใบ้ปริศนาวัยรุ่นถามซื้อไก่สามอย่างกับร้านไก่ห้าดาวมีขายไหมโยมนะครับ อันนี้ก็คือคำใบ้ที่ให้มาถ้าดูจากคำใบ้อย่างเดียวนะครับ ก็น่าจะมองว่ามี สาม เก้า ห้า หรืออาจจะเป็น เก้า สาม เก้า หรือว่า เก้า ห้า เก้า นะครับ อันนี้ก็คือดูจากคำใบ้นะครับ แต่ถ้าดูจากภาพนะครับ ดูจากภาพไก่ส่วนใหญ่ก็น่าจะตีเป็นเลขเก้านะครับ ไก่ตีเป็นเลขเก้า แล้วก็มีดาวอยู่ห้าดวงนะครับ ก็อาจจะเป็นอาจจะมีห้านะครับ แล้วก็ถ้าดูจาก ไข่ได้ห้าฟอง เป็ดสองตัวนอนฟักไข่ได้ห้าฟองนะครับ เลขในตารางก็จะมี สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด สาม ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด และ สาม ศูนย์ นะครับ เด่นห้ารอง